สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ สบายดีพี่น้องชาวลาว วันนี้ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับรถไฟลาวจีนนะครับ เนื่องจากปัจจุบันนะ ได้มีการนำรถไฟ EMU ขบวนที่ 3 และที่สำคัญมีการเพิ่มการใช้บริการระดับ Business Class นะครับ นับตั้งแต่มีการเปิดเดินรถ จากนครหลวงเวียงจันทร์ถึงบ่อเต็นตั้งแต่ 4 ธันวาคม 2564 ที่ผ่านมา บริษัทรถไฟฟ้าลาวจีนเนี่ยได้นำรถไฟ EMU จำนวน 2 ขบวนมาวิ่งรับส่งผู้โดยสาร ปัจจุบันก็ใช้อยู่นะครับ แต่ล่าสุดก็ปรากฏว่าเขามีการเพิ่มขบวนนะ เป็นรถไฟฟ้าขบวน EMU ขบวนที่ 3 ออกเดินทางจากนครคุนหมิงเมื่อวันที่ 6 เมษายน 2565 มาถึงที่นครหลวงเวียงจันทร์ ตอนเย็นวันที่ 9 เมษายน 2565 สำหรับข้อมูลของรถไฟ EMU ขบวนที่ 3 ได้มีการปรับปรุงเพิ่มชั้น Business Class ซึ่งมีที่นั่งผู้โดยสารที่มีความต้องการความพิเศษในการเดินทาง โดยมีการขยายเบาะนะครับ เบาะนั่งให้กว้างขึ้น ปรับได้หลายระดับ และมีการตกแต่งภายใน และฟังก์ชันการใช้งานที่ดีเยี่ยมนะ ทุ่มเททุกสิ่งอย่างเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้โดยสารด้วยบริการที่ยอดเยี่ยม แน่นอนครับเมื่อเขามี Business Class สิ่งที่ตามมาก็คือว่าราคาค่าโดยสารก็จะแพงกว่าค่าโดยสารในชั้นปกตินะครับ เพราะว่าในอนาคตเขาจะเปิดใช้งานนะครับ แล้วก็จะเป็นการเพิ่มเนื่องจากว่าปริมาณความต้องการการใช้บริการทางรถไฟฟ้าของลาวเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นมาก โดยเฉพาะปัจจุบันที่ราคาน้ำมันในตลาดโลกค่อนข้างแพง เพราะฉะนั้นไม่ว่าเป็นการขนส่งสินค้า หรือการเดินทางของผู้คนก็นิยมใช้บริการในรถไฟฟ้าของประเทศลาว นี่คือบทบาทประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ที่ประเทศลาวนะครับ ได้ก้าวข้ามผ่านนะ ในระบบขนส่งทางรางที่ในย่านนี้เนี่ยอาเซียนลาวกำลังมาแรงมากนะครับ แล้วก็รถไฟฟ้าเดี๋ยวต้องจับตามดูนะว่า EMU ขบวนที่ 3 เนี่ยค่าโดยสารที่แพงขึ้นจะทำให้มีคนใช้บริการมากขึ้นหรือเปล่า นี่คือข่าวสารที่ต้องการจะส่งสารให้ทุกท่านในวันนี้ ขอบคุณนะครับที่กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ